ครับสวัสดีครับ เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับเจ้า Ford Everest ครับ จัดเป็นงานอัพช่วงล่างยก สอง นิ้วครับ จัดเป็นชุดแต่งบันไดข้าง hummer ครับ แล้วก็ ชุดกันชนหน้าก็จัดเป็นงานของ hummer เหมือนกันนะครับ หล่อเหลาลงตัวครับ กำลังหล่อกำลังสวยเลยฮะ ยกสองนิ้วนะครับตัวนี้ แม็ก ก็เลือกใช้เป็นของ ฟูเอล ครับ ยางก็ สองหกห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ สำหรับ ยกสองนิ้ว หรือว่าหล่อกำลังสวยลงตัวครับ ก็ขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ มาจากชัยนาทครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า อัพช่วงล่างแบบไหนยังไงครับ โชค หน้าเป็นเลือกใช้เป็นซับแท้งปรับแปดนะครับของ Profender ตามสูตรครับ สปริงเขียวๆ นุ่มๆ ลึกๆ บาดใจครับ ก็ เป็นของ ออสซี่ครับ ปีกนกปรับองศาเลือกใช้เป็นงานของ Profender แข็งแรงบึกเลยฮะ ตัวนี้ แม็กขอบยี่สิบ ฟูเอลครับลบสิบแปด นูนออกมาก็กำลังดีนะครับเดี๋ยวดู นะฮะ ปะแลมปะแลมนิดนึงฮะวันนี้กำลังกำลังสวยนะครับมุมมองแล้วเนี่ย จัดโป่งล้อไปหนึ่งชุดนะครับโป่งล้อเดิมทีจะเป็นผิวธรรมดาเรียบๆนะครับ เราสามารถสั่งเพิ่มเติมที่จะพ่น พ่นให้เป็นผิวเปลือกส้มได้นะครับ นะฮะเป็นสีระเบิดเปลือกส้มนะครับ สวยงามครับ ดูดุดันขึ้นครับ บันไดข้างก็เป็นงานของโปรอ่าเป็นงานของ hummer ครับ สวยงามลงตัวครับ บันไดสไตล์นี้ก็ดูเฉียบคมมาก เฉียบปวดรวดร้าวฮะ <laughs> ดู สวยงามครับลงตัวครับสำหรับบันไดข้างรุ่นนี้นะครับมา จะเป็นจัดกับพวกสไตล์ V-Cross หรือจะเป็น สไตล์ Ford ได้ไหมลงตัวสวยงามครับสำหรับบันไดข้างของ hummer ครับ กันชนหน้าก็ หล่อๆแบบนี้ก็ไม่ใช่ใครอยู่แล้วครับ เป็นงานของ hummer ครับ จัดกันแคลงไปด้วยนะฮะ กันแคลงนี่ก็งานของ hummer เหมือนกันนะครับ ลำนี้ก็ถือว่าเป็นชุดแต่งงานของ hummer นะครับ ลงตัวสวยงามนะครับสำหรับ เจ้า Everest ตัวนี้ก็อยู่ในช่วงปีประมาณสัก ปี ปีสิบเจ็ดประมาณนั้นครับ สามจุดสอง เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับว่า ใช้โชคอะไรสปริงอะไรนะครับ ความสูงระดับสองนิ้วถือว่ากำลังดีนะครับสำหรับ Everest ก็ ลุยหลังลุยก็ได้หลังถนนก็ดีนะครับสำหรับสไตล์ยกประมาณสองนิ้วนะครับ ดู สวยงามครับ ห่างจากพื้นมาประมาณห้าสิบเซน เข้าทาง วิบากนี่ได้เลยนะครับ ทางลูกลังก็สบายๆครับเป็นยางดอกออทเลน ความสูงประมาณนี้ก็ถือว่าลุยได้สบายนะครับ นี่ครับ เป็นสปริงของออสซี่ครับ กันเซของเอาเอเวอเรสต์นี่จะไม่เหมือนใครนะครับนะฮะ เป็นสไตล์ของเขาเลยนะครับ นี่นะครับกันเซเดิม เป็นสไตล์ของเอเวอเรสต์ จะไม่มีแขนเดียวนะครับมีสองแขนแล้วก็มีจุดตรงกลางสวิงเอา มาดูโช้คครับว่าใช้โช้คอะไรฮะ โอ้ตัวนี้ก็ใช้โช้คเป็น Profender เหมือนกันนะครับเป็น สองจุดห้า ครับกระบอก ซับแทงสีแดงนะครับ ตัวนี้เป็น โอ อี เอ็ม นะครับ เอาอยู่สบายๆครับรุ่นนี้ ส่วนมุมตัวอื่นไม่ได้ปรับอะไรนะครับสำหรับยกสองนิ้ว ก็ถือว่า ก้อนก็เป็นก้อนรองเฉพาะรุ่นอยู่แล้วนะครับ สำหรับก้อนรองยก ก้อนรองสปริงนะครับ ส่วนด้านหน้าไม่ได้รองสปริงนะครับเป็น โช้คปรับขึ้นมาสตัดเกลียวสามารถปรับความสูงได้เลยนะครับด้านหน้า ด้านหลังจะเป็นก้อนอลูมิเนียม รอง หัวสปริงนะครับ สวยงามลงตัวครับ สำหรับเจ้า Everest ตัวนี้ก็ สองพันสิบเจ็ด ครับ ต้องขอขอบคุณ เสี่ยใหญ่เมืองชัยนาทครับที่ไว้วางใจกับทีมงานของเราครับผม ก็ให้ความสำคัญครับมองเห็น ผ่านไปผ่านมาทางสายเอเชียนะครับก็ แวะ ชมสินค้า ของแต่ง รถสไตล์ออฟโรดสไตล์ คอร์สนะครับ หลากหลายรูปแบบครับมีทั้งล้อทั้งยางทั้งชุดแต่งรอบนอก กันชนหน้ากันชนหลัง roll bar นะครับ ของเราก็จะมี ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อนะครับก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ครับ NK สี่คูณสี่ พระนครศรีอยุธยาครับ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับ ขอบคุณมากๆครับ